สวัสดีครับ สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ วันนี้เราจะมาดู การกินกระแส standby นะครับ ระหว่าง UPS 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือ leonic Ultra s i 1050 กำลังไฟ 960 วัตต์นะครับ ส่วนตัวที่ 2 เป็น leonic เหมือนกันนะครับ เป็นระบบสวิตชิ่ง กำลังไฟ 1,400 วัตต์นะครับ โดยที่เราจะใช้ตัว clamp meter นะครับ ในการวัด กระแสนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดดูเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัว UPS leonic Ultra s i 1050 ตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวเราวัดกระแสดูนะครับ กระแส standby อยู่ที่ 1.1.6 1.57 แอมป์นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดูตัวที่เป็น switching นะ switching ก็คือ leonic ตัวนี้นะครับ ตัวดำเลย ตัวนี้ระบบ 96 โวลต์นะครับ เราดูที่ ขั้วบวกนะครับ กระแส standby อยู่ที่ 0.42 แอมป์นะครับ ต่ำกว่ามาก ๆ เลยนะครับ โอเค วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ